สวัสดีครับ พบกับทางบ้านบ้านมนตรานะครับ ก็มีคนสอบถามมานะครับ ถามว่าบ้านมนตราเราเนี่ย ทำไมในชอบในเรื่องของเครื่องรางที่เป็นธรรมชาติ อันนี้ก็ต้องต้องบอกกล่าวกันก่อนนะครับ ว่า ของที่เป็นเครื่องรางธรรมธรรมชาติเนี่ย มีคนสอบถามเรื่องเถาวัลย์หลงมานะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราพูดในเรื่องของเถาวัลย์หลงที่ช่วยในเรื่องของการค้าขาย นะครับ เถาวัลย์หลงเองเนี่ยจะเป็นเถาวัลย์ที่ลักษณะแบบนี้ครับ ที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วที่ว่าเป็น เป็นเส้นงอๆอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาจะไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ล่วงล้ำไปในสถานที่ที่ลี้ลับต่างๆเนี่ยนะครับ เข้าไปได้ง่ายๆนะครับ เถาวัลย์หลงเนี่ย อันนี้ก็ขอย้ำในในคลิปนี้คลิปในคลิปหนึ่งนะครับบอกว่าเถาวัลย์หลงเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอด เครื่องรางของขลังในด้านของการค้าขายเลยเถาวัลย์หลงเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของการป้องกันอย่างเดียวนะครับ การเรียก เรียกทรัพย์เรียกแขกหรือเรียกลูกค้าให้กลับมาแล้วกลับมาอีก เหมือนที่ อ่า ที่คุณชาตินะครับได้ได้เคย มาพูดในคลิปที่ ที่แล้วนะฮะบอกว่าเรามีในเรื่องของพระคาถาทวนทวนน้ำวน อันนั้นก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของการค้าขายเหมือนกัน เถาวัลย์หลงก็เช่นเดียวกันนะครับ เขาก็มีสองด้านป้องกันด้วยดึงดูดด้วยนะครับก็เสมือนเหรียญเหรียญที่มันมีสองด้านนะครับ อยู่แต่อยู่เพียงแต่ว่าเราจะนำไปใช้อะไร นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยของที่เป็นธรรมชาติเนี่ยในเรื่องของเถาวัลย์หลงเนี่ย มันก็จะมีตระกูลเดียวกับ เถาวัลย์หลงก็จะมีเครือเถาหลงนะครับที่จะมีในเรื่องของ เป็นเส้นๆที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลกับสีสีดำนะครับอันนั้นก็ในเรื่องในเรื่องช่วยในเรื่องของการ เรียกทรัพย์ หรือการดึงดูดทรัพย์หรือการเรียกลูกค้าได้เหมือนกัน แล้วเขาก็นิยมนำในเรื่องของ เครือเถาหลงเนี่ยนะครับไปใส่ไว้ในรังนก เขาก็เลยเรียกว่ารังนก เขาหลงนะครับ รังนกเขาหลงเนี่ยจะมีหนึ่งรังมีสามรังมีห้ารังมีเก้ารัง นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยรังนกเขาหลงเนี่ยหาได้ยากมาก นะครับ บางบางคนถามผมว่าเป็นรังนกจริงไหมอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นในเรื่องของ คนที่เขาสร้างเลียนแบบขึ้นมาเพื่อทำให้เกิดความสวยงามนะครับแต่สิ่งที่อยู่ข้างใน เครือเถาหลงนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำก็ดีหรือสี น้ำตาลก็ดีตรงนั้นนะฮะของแท้ ซึ่งการบรรจุลงไปไปไปในลังเนี่ย มันจะสามารถที่จะดึงดูดในเรื่องของ คนนะครับในเรื่องของ เงินทองโชคลาภเข้ามาสู่คนที่มีครอบครองได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เครื่องรางของขลังที่เป็น ในเรื่องของตะกรุดนะครับเถาวัลย์หลงเนี่ยนะครับราคาดอกหนึ่งเนี่ย ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ แต่เราลองลองเอาไปติดตัวดูนะครับแล้วลองลองดูที่ว่า โชคลาภเงินทองเราเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยจะดีขึ้นไหม นะครับ แล้วอีกชนิดหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำก็คือในเรื่องของ ไม้พญางิ้วดำนะครับไม้พญางิ้วดำเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของการตายพรายแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของเครื่องรางของขลัง อีกชนิดเหมือนกันนะครับ จะนอกจากป้องกันในเรื่องของอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำแล้วเนี่ย ไม้พญางิ้วดำเนี่ยนะยังช่วยในเรื่องของการดึงดูดในเรื่องของโชคลาภเงินทองอีกด้วยนะครับ ส่วนที่เป็นยอดเนี่ยครับเขานิยมที่มาทำเป็นในเรื่องของตะกรุดนะครับ ตะกรุดพญางิ้วดำนะครับ ถามว่าทำไม ทำไมจะต้องเป็นยอด นะครับ เป็นตรงอื่นได้ไหม คำตอบว่าได้แต่พุทธคุณเนี่ย สูงสูงที่สุดก็คือยอดนะครับเขาบอกสิ่งที่สูงสูงสุดก็คือยอด ดังนั้นเนี่ย ส่วนอื่นของ อ่าถาวรในเรื่องของพญางิ้วดำเนี่ยเขาก็นำไปแกะอย่างส่วนของปิดเป็นลำต้นนะครับ เขาก็จะนำนำไปแกะเป็นรูปของพระ นะครับ พระสมเด็จพระนางพญางิ้วดำ มีหลายวัดนะครับที่เขาทำพญางิ้วดำแท้ๆไปแกะแล้วก็ มีคนตามหาแล้วก็บูชาไปแล้วนี่เกิดโชคลาภกันมากมายนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ บ้านมนตาก็อยากแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตะกรุด ทวันหลงหรือในเรื่องของพญางิ้วดำนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่อยากให้คนสายมูนะครับที่อยากในเรื่องเด่นในเรื่องของการค้าขายเนี่ย ถ้าบูชาคู่ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เครื่องรางของขลังเนี่ย เขาจะมีดีและมีเด่นกันคนละด้านนะครับแต่เมื่อบูชาคู่แล้วเนี่ยมันจะ cover ทั้งหมดเลย นะครับ การที่เรามีเครื่องรางของขลังเนี่ย บางคนก็จะมองว่าเฮ้ยมันเป็นแค่กิ่งไม้แค่ต้นไม้เท่านั้นแล้วมันจะได้ผลไหมมันจะสู้ในเรื่องของ พุทธคุณในการปลุกเสกได้ไหม ผมบอกเลยว่า สู้ได้นะครับเผลอๆจะดีกว่าด้วย เหตุผลคือมันต้องมีเหตุและมีผลใช่ไหมครับ การที่เรามีในเรื่องของโลหะแล้วมาผ่านในเรื่องของการพิธีพุทธาภิเษกก็ดีหรือการปลุกเสกก็ดีเนี่ยก็คือการอธิษฐานจิตเข้าไปอยู่ในวัตถุมงคล นะครับอันนี้ผมก็ให้เป็นแนวแนวความคิดนะครับอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ถ้าไปล่วงเกินใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอยากจะแค่ บอกกล่าวให้ให้รับฟังเท่านั้นเองนะครับก็คือ การประจุพลังเนี่ย มันก็มีดีและไม่ดีนะครับ เหมือนที่บ้านมนตาเราเนี่ยจะหาพระมาทำพิธีการปลุกเสกสักคนเนี่ย ผมบอกว่าไม่ใช่หาพระที่ไหนก็ได้ เราต้องคัดสรรจริงๆนะครับ ว่า เกจิรูปนั้นเนี่ยนะครับพอประจุในเรื่องของการปลุกเสกหรือ ประจุในเรื่องของอัตการอธิษฐานจิตลงไปในวัตถุมงคลเนี่ย จะทำให้วัตถุมงคลเนี่ยเข้มแข็งได้จริงนะครับ ถ้าเราได้คนดีวัตถุมงคลก็จะเข้มแข็งแต่ถ้าเราได้ได้ไม่ดีล่ะ เขาก็จะประจุในเรื่องของอะไรก็ไม่รู้ที่เข้าไป นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ต้องคัดเลือกครับ นะครับเช่นเดียวกับที่ บ้านบ้านบ้านมนตาเรานะครับก็ ให้ความสำคัญ ตั้งแต่ การได้มาจนกระทั่ง การที่ออกไปให้กับผู้บูชาเนี่ย ทุกอย่างเราเชื่อว่า ผ่านการกลั่นกรองและการคัดสรรที่ดีแล้วนะครับ ทางวัดมนตาเราก็ หวังว่าไม่ว่าจะเป็นตะกรุดในเรื่องของเถาวัลย์หลงหรือ ในเรื่องของเอ่อพญางิ้วดำนะครับ ก็อยากจะฝากให้ท่านท่านผู้ชมนะครับ ลอง แนะนำในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในตำนานเนี่ยนะครับลองกลับไปบูชาดูลองเปิดใจดูนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ท่านคงจะได้รับคำตอบของตัวท่านเองนะครับ การหาสิ่งเสริมคนที่คนที่แนะนำได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับดูว่าเราชอบอะไร ดูเราชอบแบบไหน แล้วสิ่งสำคัญคือเราต้องมีความศรัทธานะครับ ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์ย่อมเกิดนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ